สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้คลิปในหัวข้อที่ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เมื่อคุณลดระดับความสัมพันธ์กับเขาลงไป ให้เป็นแค่เพื่อนให้เป็นแค่คนรู้จัก หรือไม่ให้เป็นอะไรเลยในชีวิตของคุณนะคะ จากที่เขาเคยมั่นอกมั่นใจว่าคุณเนี่ยจะไม่ไปไหนเนาะ คุณจะต้องง้อเขา คุณจะต้องอยู่ในชีวิตเขา ณ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับการที่คุณลุกขึ้นมารักตัวเองนะคะ แล้วก็เลือก ทางที่มันชัดเจนให้กับตัวเองได้นะ คราวนี้เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณก่อน คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ว่าพลังงานคุณเป็นยังไงได้บ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดสถานการณ์กันว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์เนี้ยเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณก่อน คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ โอ้ นั่งแท่น The Emperor มาเลยนะคะ คุณไม่รอให้ใครมาบอกจังหวะรักหรือจังหวะชีวิตแล้ว คุณเป็นคนควบคุมจังหวะชีวิตของคุณเองนะคะ เป็นไพ่ The Emperor มีอีโก้ ฉันมีศักดิ์ศรี ฉันมีพื้นที่ของฉัน ฉันไม่ต้องการให้ใครมาสร้างอาณาจักรให้ฉันสร้างเองนะคะ ฉันตัดสินใจด้วยตัวเอง คุณดูเป็นคนแบบ เป็นคนที่ คุณเป็นคนที่แบบว่าสร้างอนาคตให้กับตัวเองอะ คุณจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในแผน ในอนาคตของตัวเองเสมอ ต่อให้คุณเนี่ยจะเป็นคนโสดก็ตามนะคะ คุณก็จะคิดถึงชีวิตของตัวเองเป็นหลักก่อน คนอื่นอาจจะมองเข้ามาว่าคุณดูหยิ่งๆ ดูไม่สน no สน no care นะคะ ดูเป็นคนที่ไม่ได้ใส่ใจคนอื่น แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณแค่ต้องการรักษาพลังงานของตัวเอง แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองให้มากที่สุด เพื่อที่คุณอาจจะได้มีเวลาทำโน่นทำนี่นะคะ คุณอาจจะมีงานอดิเรกหรือมีงานอะไรที่แบบว่าคุณทำหลังจากเลิกงานอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้คุณมีรายได้อะ คุณก็แค่อยากจะทำชีวิตของคุณให้มันดีก็แค่นั้นเอง มันเลยเหมือนกับว่าคุณ เอ่อ ค่อนข้างที่จะ มีสเต็ปที่มันก้าวไปข้างหน้า หรือมีแผนการที่ก้าวไปข้างหน้ากับชีวิตของคุณ ด้วยตัวคุณเองอะมากกว่าคนอื่น หรือคุณดูหยิ่งๆ ดูไม่เข้าสังคม ดูไม่ค่อยแบบไปไหนมาไหนกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นก็ได้ หรือถ้าคนที่คุณมาถามถึงอะ เขามองคุณ เขาก็มองว่าคุณดูหยิ่งๆเนาะ ดูห่างเหินนะคะ ดูเป็นคนที่อยู่ห่างไกลเขาไปแล้ว แล้วก็ใช้ชีวิตได้ดี ดูแล้วมีเงินทองนะคะ มีชีวิตกินอยู่หรูหราอะไรแบบนั้นก็ได้นะ อืม อันนี้ก็คือพลังงานของคุณที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ คุณเป็นใครได้บ้าง เป็นธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟราศีเมษเนาะ เมษสิงห์ธนูนะ เป็นไปได้หมดนะคะ หรือว่าเป็นธาตุดินก็ได้ หรือคุณอาจจะมีชาร์ตเกิดในธาตุอื่นๆก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าณวันนี้พลังงานที่เกิดขึ้นเนี่ย มันชัดเจนมากว่าคุณรักตัวเองแล้ว คุณเลือกตัวเอง คุณเลือกเส้นทางให้กับตัวเองนะคะ คราวนี้มาดูพลังงานของเขากันบ้างล่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง ขอพลังงานของเขาหน่อยค่ะ คนที่คุณมาถามถึง พลังงานของเขาถูกตัดสินนะคะ หรือเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกคุณตัดสินไปแล้ว ไม่ว่าเขาจะทำยังไงอะไรยังไงก็ตามทีเนี่ย ตัวคุณเองก็คงจะ ก็คงจะเลือกที่จะมองเขาในแบบที่คุณอยากจะมองแล้วแหละ อะไรประมาณนั้น หรือว่าณตอนนี้เนี่ยเขากำลังในชีวิตส่วนตัวเขา เขากำลังเผชิญอยู่กับการขึ้นลงขึ้นศาลคดีความเอกสารหรืออะไรที่เกี่ยวกับความยุติธรรมไหมนะคะ หรือว่าเขาเป็นคนที่เกิดราศีตุลไหม หรือเป็นคนที่ชอบรักความยุติธรรม หรือว่ามองว่านี่แหละคือสิ่งที่ยุติธรรมแล้วหรือเปล่า หรือว่าเขาทำงานเกี่ยวกับผู้พิพากษากฎหมายทนายอะไรอย่างนี้ก็ได้ ตำรวจนะคะ เออ ประมาณนั้น ดูเหมือนชีวิตเขาค่อนข้างที่จะมีการเดินทางแล้วก็เดินทางค่อนข้างรวดเร็วนะคะ หรือมีการอยากจะเดินทางก็ได้นะ อืม มีการเดินทางทั้งคู่นะ ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย ต่างคนก็ไปต่างไปกันคนละทางหรือเปล่า หรือกำลังมีการคิดถึงอนาคตข้างหน้า เป็นการเดินทางไปในอนาคตข้างหน้าไหมนะคะ ตัวเขาเป็นใครได้บ้าง เป็นธาตุลมราศีตุลนะคะ ธาตุน้ำกรกฎนะที่ชัดๆ หรือเขาเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คุณกับเขาต่างก็เป็นชาวต่างชาติของกันและกันอย่างนี้ก็ได้นะ เออ แต่ตัวเขาเนี่ยต่อให้มีอะไรที่มันชัดเจนขนาดนี้ เขายังลังเลอยู่เลยนะ ยังลังเลที่จะไปต่อหรือลังเลที่จะทิละทิ้งนะคะ อืม คราวนี้เรามาดูกันสถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ หลังจากที่คุณเนี่ยมีการลดระดับลดสถานะ ลดความสำคัญของเขาลงเนี่ย สถา มันทำให้สถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ ขอดูสถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้หน่อย การที่คุณลดระดับความสัมพันธ์ลงไป ลดความสำคัญของเขาลงไปนะคะ หรือตอบข้อความน้อยนะ ไม่ได้ให้ โอ้ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ karmic relationship นะคะ resentment นะคะ trigger perception นะคะ intensity intensity ทำไมไม่บอกอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้วันนี้ letting go นะคะ turmoil and feeling นะคะ อืม คุณอาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่คู่กรรมเนาะ คุณอาจจะมองว่าคนคนนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณนะคะ คุณก็เลยแบบ งั้นก็เลือกที่จะตัดกรรมไว้แค่แค่นี้ก็แล้วกันประมาณนั้นนะคะ ไพ่บอกว่า not today นะคะ ถ้าในฝั่งของเขาเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่วันนี้เนาะ ความสัมพันธ์เนี่ย มันมีการปิดกั้นนะคะ หรือตัวเขาเนี่ยหลีกเลี่ยงที่จะคุย หลีกเลี่ยงที่จะตัดสินใจนะคะ ยังไม่อยากดีลกับอะไรในตอนนี้นะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ในตอนนี้ มีคนนึงที่กำลังวิ่งหนีนะคะ วิ่งหนีความจริง วิ่งหนีความเหนื่อยล้า อาจจะกลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวการผูกมัดนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว เป็นคุณก็ได้ไหม ที่คุณอาจจะรู้สึกเสียดายความโสดนะคะ เลยไม่อยากจะมีความสัมพันธ์นะ เออ ณ ตอนนี้เนี่ย ความสัมพันธ์ดูเหมือนจะต่างคนต่างก็ใช้ชีวิตนะคะ คนนึงก็ยอมรับ ยังรับกับอะไรไม่ได้นะ แต่อีกคนนึงดูเหมือนจะยอมรับได้ แต่ว่ายอมรับในลักษณะที่ว่ายอมแพ้นะคะ ตัวคุณอาจจะรู้สึกยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็หนีไป อะไรประมาณนั้นนะ เออ บอกตัวเองนะ มันคงไม่ใช่หรอก อะไรประมาณเนี้ย ส่วนในฝั่งของเขาเนี่ยกระต่ายมองว่าตัวเขาอะ ความรักที่เขามีให้กับคุณในวันนี้ หรือว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาในวันนี้เขามองว่ามันยังไม่ใช่ในวันนี้อะ วันนี้งั้นก็ไปทำอย่างอื่นก่อนนะ เออเขาอาจจะไปใช้ชีวิตใช้เวลากับเพื่อนนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็เลยกลายเป็นว่าต่างคนก็ <laughs> ต่างใช้ชีวิตไปนะคะ อืม คุณมองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยตายไปแล้ว คุณต้องการให้มันจบ ให้มันชัดเจน ถ้ามันจะต้องเกิดใหม่ก็ให้มันเกิดใหม่ ซึ่งมันต่างกันมากจากในฝั่งของเขาที่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย เป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เราผูกมัดผูกติดกันไว้ เขายังอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยู่เลย แต่เขาแค่รู้สึกว่าวันนี้คุณอ่ะอาจจะยังไม่รับฟังเขา เพราะคุณเป็น The Emperor เนาะ The Emperor นิ่งเฉยแล้วนะคะ กับคำตัดสินหรืออะไรก็ตามแต่ที่คนอื่นจะเอามายัดเยียดให้เขาอะ คือเขาไม่สนใจแล้ว ก็เหมือนกับที่เขาตัดสินใจหรือเหมือนกับที่คุณตัดสินใจให้เขาอะลดระดับความสัมพันธ์กับคุณลงไปอะ ตัวคุณเองก็รู้สึกว่า คุณไม่สนใจแล้ว ไม่ว่าเขาจะพูดจะว่าจะด่าจะตัดสินคุณยังไง คุณไม่สนใจแล้ว เพราะสำหรับคุณมันคือ กรรมแล้วก็มันจบลงแล้ว นะคะ แต่ในฝั่งของเขาเขารู้สึกว่า อืม โอเค เขายอมรับในความสัม ความยอมรับการตัดสิน ยอมรับความมีอีโก้ของคุณ ยอมรับในอัตตาของคุณที่คุณตัดสินว่าเขาเป็นคนแบบนี้แบบนี้ ตัวเขาเองก็ยอมรับ แต่เป็นการยอมรับที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะ ว่าจะไป <laughs> ในขณะที่คุณเนี่ย ฉันจบแล้วจ้ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจบก็จบจ้า แต่ไม่ยังไม่ไปนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เขาไปทำอย่างอื่นนะคะ ก็ก็ถึงบอกว่า not today วันนี้ที่เราจบกันไปเนี่ย มันยัง มันยังจะไม่ใช่วันนี้แน่นอน ตัวเขายังเลือกได้ไปทำอย่างอื่นอยู่ เออ มันเป็นช่วงเวลาของการที่เขาได้พักผ่อนอะ กลายเป็นว่าเขาได้ไปแบบ ไปปาร์ตี้ ไปมีเวลา แต่ว่าใจเขาอะ ดูเหมือนเขายังผูกมัดผูกติดกับคุณอยู่เลยนะ เออ เขายังอยากจะเพิ่มระดับเลเวลของความสัมพันธ์ ต่อให้คุณจะลดระดับความสัมพันธ์ของเขาก็ตาม แต่เขารออยู่ว่าวันไหนคุณจะใจดี คุณจะรับเขากลับคืนนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่าความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่คุณเนี่ยลดระดับความสัมพันธ์ของเขากับคุณลงไปแล้ว ลดระดับความสำคัญของเขากับคุณลงไปแล้ว คนนี้ยังตีมึนอยู่หรือเปล่า เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เศร้าไหม เสียใจไหม หรืออะไรยังไงนะคะ โอ้ อืม เขามั่นใจเหลือเกินนะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันยังจะกลับมาได้ เขาแค่รอเวลาให้คุณใจเย็น รอเวลาให้คุณลดอีโก้ รอเวลาให้คุณอะ เปิดบ้านให้เขาได้เข้าไปคุย ทำความไปเจรจา ไปทำความเข้าใจ มาโอนอ่อนผ่อนตาม มาแก้ไข หรือว่า มาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณมากๆ เนาะ เป็นไพ่ Six of Cups นะคะ ยังรักยังคิดถึง แม้ว่า มันจะมีระยะห่าง แม้ว่าคุณกับเขาอาจจะต้องมีการเดินทางมาหากัน แต่คนคนนี้ยังคาดหวังอยู่เลยว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันจะต้องกลับมา เขาเข้าใจว่าการที่คุณลดระดับความสัมพันธ์คือการตั้งกำแพง แต่เขายังเชื่อว่าคุณยังจะต้องการเขาอยู่ แล้วเขาก็เชื่อว่าคุณยังจะให้โอกาสเขา ไพ่มันมีแต่ความหวังทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นไพ่หวังว่าจะได้กลับมา คือ Six of Pentacles อย่างที่บอกคือ คนคนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะ move on หรือทิ้งคุณไปจากความสัมพันธ์นี้นะ ต่อให้คุณจะตัดสินลงดาบไปแล้วว่าคุณไม่เอา แต่เขายังไม่ไปไหน โอเค เขาอาจจะไปมีการเดินทางอาจจะไปนู่นไปนี่หรือดูเหมือนเขาจะไป แต่จริงๆแล้วเขายังไม่ได้ไปไหนนะคะ เขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะไปทางไหน แต่ว่าเหมือนขี่รถวนอะคุณไม่ให้เข้าบ้านเขาขับรถวนอ้อมบ้านอยู่ <laughs> รอว่าเมื่อไหร่คุณจะเปิดประตูบ้านให้เขาไป แค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าคุณแบบ เออ คืนนี้คุณยังไม่เปิดบ้านใช่ไหม งั้นก็ไปแวะผับข้างๆบ้านก่อนนะ ไปปาร์ตี้นะคะ รอเวลาอยู่ เขาอาจจะมองว่าคืนนี้ไม่ใช่โอกาสดีหรอก งั้นก็ไปจนเช้าเลย เช้าค่อยกลับทีเดียว แล้วค่อยกลับมาวนมาดูคุณใหม่ประมาณนั้นนะ ในขณะที่คุณแบบฉันตัดแล้วตัดแล้ว คุณตัดแต่เขายังไม่ตัดค่ะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยต่อให้คุณตัดเขาลงไปหรือลดระดับความสัมพันธ์ลงไปอ่ะ เขาก็ยังมีความหวังอยู่ดีนะ เออ คนนี้ดูมึนๆ <laughs> ดูตีมึนนะคะ เออ เขารู้สึกยังไงอีกเนี่ย เขาคิดถึง เขาคิดถึงแหละ อ่า คิดถึงนะคะ อยากวนกลับเข้ามา อยากให้คุณเปิดใจหน่อยได้ไหม เขาจะได้แบบว่า เออ คุยกันหน่อยอะ ต้องการอะไรนะคะ ณ ตอนนี้เขามองไม่เห็นความชัดเจนในความรู้สึกหรอก ว่าเขาอะรู้สึกยังไงจริงๆ เขารู้สึกแต่ว่าการที่ไม่มีคุณเนี่ย มันก็ทำให้เขาเบื่อเซ็งนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเองอะโดนปฏิเสธ แต่เขามองไม่เห็นความชัดเจนเลยว่าปฏิเสธแล้วยังไงอะ เออ ปฏิเสธแล้วเขาต้องทำยังไงหรอนะคะ เขาคุยด้วยได้ไหม อะไรประมาณเนี้ย เออ งั้นปฏิเสธแล้วเราเป็นอะไรกันได้อยู่ไหม เป็นเพื่อนได้หรือเปล่า <laughs> คนนี้ยังไม่ดูแล้วเหมือนยังไม่รู้ตัวนะว่า เออ คุณไม่เอาแล้วอะนะคะ คุณจบแบบตอกฝาโลงอะ แต่ก็แอบเห็นว่าฝาโลงมันยังแง้มอยู่นะ คุณยังไม่ได้ปิดฝาโลงจริงหรือเปล่า ฝาโลงยังเปิดได้อยู่นะคะ คุณจบก็จริงแต่มันรอการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าลึกๆในใจแล้วเนี่ย ตัวคุณเอง แค่ต้องการที่อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงที่มันชัดเจนขึ้นไหมนะคะ อย่างที่บอกอะ รอให้มันเป็น higher commitment ถ้านะตอนนี้ความสัมพันธ์ที่คุณตัดไป เพราะว่าเขาไม่จริงใจไม่ชัดเจน ไม่จริงจัง ดูเล่นๆ ดูมามาหายหายๆ ตัวคุณเองก็อยากจะตัด เพราะว่าคุณอยากจะให้มันเกิดความชัดเจนหรือเปล่านะคะ ซึ่งจริงๆตัวเขาอะอยากจะให้ความชัดเจนอยู่นะ แต่ดูเหมือนเขายังจะยังไม่ถึงเวลาของเขานะคะ not today not right time ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการปาร์ตี้ ช่วงเวลาของการอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเพื่อที่จะได้ไป เอ่อ เสาะแสวงหาอะไรที่ ที่จะต้องทำก่อนแต่งงานอะประมาณนั้นอะเออเป็น เป็นปาร์ตี้สละโสดอะเออคนคนนี้อารมณ์เหมือนแบบงั้นตอนนี้เธองอนอยู่ใช่ไหมงั้นเธองอนเราอีกสักหน่อยได้หรือเปล่าอะไร เราจะได้ไปให้สุดอะไรประมาณนั้นนะคะมันเป็นลักษณะแบบนั้นแต่คุณบอกว่าไม่จะไปก็ไปเลยไม่ต้องวนกลับมาคือ ไอ้เจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ต้องกลับมาคุณแบบคุณดูเหมือน มองดูว่าคุณอ่ะน่าจะโกรธเขามากกว่านะคะไพ่ ไพ่ The Emperor ดูกดโกรธดูมีอีโก้แต่เขาแบบยอมรับแต่ ยอมรับการตัดสินแต่ไม่ยอมรับ บทลงโทษเออเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองโดนลงโทษเลยนะแต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกได้ก็คือมันเซ็งอ่ะที่คุณไม่หันหน้ามาคุยกันเพราะเขาคิดถึงนะคะอยากจะหันหน้ามาคุยกันอยากจะมาคุยกันเหมือนเดิมอยากจะมากระนุ้งกระนิ้งอยากคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้นะอืม ถามว่าการที่คุณลดระดับความสัมพันธ์ลงไปเขาเป็นยังไงหรอ เขาก็เซ็งแหละ อืมเขาเซ็งที่ไม่ได้คุยกับคุณเหมือนเดิมหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้คุณเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่เขาก็มีอย่างอื่นของเขาให้ทำอะนะคะคือคนคนนี้จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ไปไหนคือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทำหรอกแต่ในเมื่อมันเป็นโอกาสดีของการที่คุณจะแบบไม่มาสนใจเขาไม่มาตามด่าตามว่าเขาเขาก็ไปทำอย่างอื่นรออะไรอย่างเงี้ยเออรอจนกว่าคุณจะหายงอนประมาณนั้นนะคะก็ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนเนาะเอาจริงๆเขาก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเขาจะตัดสินใจยังไงจะกลับมาเริ่มต้นใหม่หรือว่าจะไปจากคุณอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไปไม่ได้ขนาดนั้นเพราะใจก็ยังรักยังคิดถึงยังรู้สึกว่าตัวเอง คอมมิตกับคุณอยู่ผูกมัดกับคุณอยู่ผูกติดกับคุณอยู่นะคะผูกพันกับคุณอยู่ ทั้งรักทั้งหวงด้วยนะ หวงคุณหึงคุณก็ไม่ได้อยากให้คุณไปมีใครตัวเขาเองก็เลยขับรถวนหน้าบ้านเพราะกลัวคนอื่นจะเข้ามาบ้านคุณนะคะกลัวคนอื่นจะเข้ามาจีบคุณเขาก็เลยรอดักรอขวางทางอยู่เออก็หวงก้างหวงคุณอยู่นะคะ แต่คุณอ่ะไม่เอาแล้วก็รู้แหละอืมแต่สิ่งที่เขาทำได้ก็คือดักไม่ให้คนอื่นเข้ามาส่วนคุณจะออกไปหรือยังไงอะไรยังไงอันนี้เขาก็คงทำไม่ได้ห้ามคุณไม่ได้แต่สิ่งที่ทำได้ก็แค่ขวางไม่ให้คนเข้ามาแค่นั้นเองนะคะเพราะเขารักเขาหึง ก็คนคนนี้ถามว่ารู้สึกอะไรไหมก็รู้สึกแหละจากการที่แบบไม่ได้มีกันและกันแล้วหรือว่า คุณไม่ได้แบบ ยอมเป็นของเขาแล้วอะไรประมาณเนี้ยอืมเขาก็ยังคิดถึงนะคะหวงหึงอยู่นะอืมเขารู้สึกยังไงอีกคะแล้วเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้อาการของเขาเป็นยังไงการที่คุณลดระดับความสัมพันธ์ลงไปเนี่ยอาการของเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้อาการของเขาเป็นยังไงบ้าง กินได้สบายดีนอนหลับหรือปาร์ตี้บ่อยอืมแต่ดูแล้วปาร์ตี้นะคนคนนี้ไปปาร์ตี้บ่อยๆนะคะ อาการของเขาเป็นยังไงบ้างหืม พอคุณเอ้ย อืม พ่อคุณแม่คุณเอ้ย ถามว่าอาการเขาเป็นยังไงเหรอ ก็โหยหา ห่วงหา อาทร ห่วงหาความปรองดองสามัคคี การแบบได้กลับมา reunion กับคุณอะไรเงี้ย ได้กลับมาเจอกัน ได้กลับมาพูดมาคุย ได้มีสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะสัมพันธ์ทางกายทางใจอะไรเงี้ย ก็ว่าไป ก็ยังอยากมีอยู่นะคะ อยากให้บทลงโทษมันจบลงเร็วๆสักทีอะ ตัวเขาอะเขารู้สึกว่าเขาเป็น เขาโดนกักขัง โดนคุมขังจากคุณอะมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ปล่อย ปลดปล่อยเขาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย เออ หันมาเป็นแบบ เป็นนางฟ้าเทวดาเหมือนเดิมที่คุณเคยเป็นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ คืออย่าเป็น devil ใส่เขาเลยนะคะ เออ เขาพอแล้ว เขายอมแล้ว อืม เขารู้สึกยังไงเหรอ เขาก็รู้สึกยอมนั่นแหละ เพราะเขาก็เฝ้ารอคอยคุณอยู่ คิดถึงคุณอยู่นะคะ ไม่มีคุณชีวิตเขาก็ไม่ได้ไปได้ดีขนาดนั้น อืม เนี่ย รอคอยเวลาที่คุณจะกลับมาแล้วก็จะได้ไปกันต่อ จะได้ทำโน่นทำนี่นะคะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่นะคะ แนะนำอยากจะแนะนำอะไร ไพ่อยากจะแนะนำอะไรในความสัมพันธ์นี้ การที่คุณเนี่ยลดระดับความสัมพันธ์กับเขาลงไปแล้ว เป็นแค่เพื่อน เป็นคนคุย เป็นคน เป็นแค่คนรู้จัก หรือเป็นคนที่ไม่รู้จัก เป็นคนที่คุณแบบไม่ตอบอะไรแล้วเนี่ย ไพ่อยากบอกอะไรคะ ความสัมพันธ์นี้ คุณทำถูกไหม Open your eyes ไพ่บอกว่าเปิดตาจ้ะ อืม Reconciliation มันจะมีการวนกลับมาอยู่นะของคนคนนี้ เออ Open yourself to other เปิดใจให้กับคนอื่นเถอะนะคะ Keep the door open เปิดประตูด้วย เปิดตาเปิดใจ ไพ่มีแต่บอกว่าให้เปิด เปิด เปิด อ่ะ ไพ่สามใบเนี้ย คือบอกให้คุณอะยอมรับในความเป็นเขาเถอะ ครั้งแรกที่คุณเห็นเขา เขาเป็นยังไง เขาก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะนะตอนนี้ Open yourself to other this is how you will create new friendship and attract a love relationship เปิดใจไปเดทคนอื่นด้วย อย่ามัวแต่รอคนนี้ โอเค คุณโกรธเขา คุณตัดจบ คุณลดระดับความสัมพันธ์ แต่การที่คุณจะไปในอีก step หนึ่งได้คือคุณต้องไปเปิดใจให้คนอื่นด้วย มันเป็นเหมือนการดึงดูดเขากลับเข้ามา มันเป็นเหมือนการที่ทำให้เขายิ่งหวง ยิ่งต้อง take action ไม่ได้ปล่อยให้คุณนั่งรออยู่แบบนี้ แล้วตัวเองก็ไปปาร์ตี้ ไปสนุกสนาน คือมันไม่ใช่นะคะ Keep the door open เปิดประตูให้คนอื่นนะคะ เปิดให้คนอื่นเข้ามาด้วย อย่ามัวแต่เปิด อย่าจะไปจ้องแต่จะเปิดประตูให้กับคนคนนี้ เพราะคนนี้เขาก็จะคิดว่าโอ้มีเขามีเขาเป็นเขาคนเดียวที่มีกุญแจบ้านคุณ แจกไปเลยค่ะ ปั๊มไปเลยแล้วก็แจกมันทุกคนเลยกุญแจบ้านเนี่ยเออใครเข้ามาก่อนก็ได้เข้าก่อนประมาณนั้นนะ เออ เนี่ย คนคนนี้ต้องมีการ tricky พลังงานเกิดขึ้น มันถึงจะมีการ reconciliation เกิดขึ้นนะคะ ถึงจะมีการวนกลับเข้ามาของเขานะ ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะไปจริงๆอ่ะ คนคนนี้จะไม่วนกลับมา แต่เมื่อไหร่ที่เขานะคะ รู้สึกว่าหรือเขาเห็นว่ามีคนเข้ามาหาคุณแล้วคุณจะไปจริงๆอ่ะ คนคนนี้จะรีบ take action แล้วก็กลับมาทันทีนะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ คลิปวันนี้นะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ